อนุญาตผูกเอาลูกเอาเต้าเด้อแม่เด้อพ่อเด้อ ครับผูก
โอ้ย
ใหญ่ที่แน่นอนนะบัด
เอาเป็นฝ่ายแล้วพ่อฝ่ายก็เป็นสีนั่น
เอาน้องก่อนเอาน้องก่อน
อันย่อมือไหวก็ลูกย่อมือไหวพ่อก่อนเอออะไรทำพ่อก่อนลูกพ่อก่อนลูกหลาน
ไป มีแต่ความเจริญลูกเด้อมีแต่เงินไหลทอง เงินไหลกล่องไหลทองไหลมาไปใส่มาใส่คนหุ่มคนหอมให้เป็น คนดีครับให้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ผู้ให้กำเนิดแล้วก็ให้ของพี่ของน้องผู้ค่อยเป็นหูเป็นตาเบิ่งแย่งมากแล้วก็ให้เป็น คนดีของสังคม คนดีของแฟนคลับแฟนเพลงผู้คนทุ่มเทความหักให้หลายๆลอยๆเป็นหมื่นเป็นแสน
เรียนใส่คนใดให้เป็นล้านเป็นแสนเด้อลูกหลาน
ครับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนเลยที่มอบความหักให้กับลูกฉะนั้นขอลูกรักษาความดีของเจ้าของ
ล้านคนละ
แล้วก็เฮ็ดให้ดีต่อไป แนวใดมันสิดี
คนดู